ที่นี่นี่เปิดมาแล้วสามปีนะคะเพิ่งครบรอบสามปีเมื่อธันวาที่ผ่านมานะคะแรกเริ่มเดิมทีตรงนี้เป็นที่ว่างเปล่าส่วนใหญ่ถ้าถ้าเราสังเกตเราจะเห็นว่ามีต้นไม้เดิมๆอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะมากชัดๆเลยต้นมะขามที่เห็นข้างหน้าตรงล็อบบี้นี่เป็นต้นไม้เดิมเลย คอนเซ็ปต์ที่ผสมผสานกันระหว่างความเป็นธรรมชาติและก็ความเป็นสมัยใหม่เน้นที่ดีไซน์ผนังห้องที่เราเห็นเนี่ยมาจากสันเขื่อนที่มีหินเรียงรายกันนั่นก็คือที่มาที่ไป จุดเด่นของที่นี่คงต้องบอกว่าเป็นดีไซน์ hotel หรือรีสอร์ทที่มีเอกลักษณ์ความเป็นตัวของตัวเองจริงๆแล้วก็เป็น contemporary อย่างหนึ่งนะคะซึ่งก็ใช้วัสดุหรืออุปกรณ์ให้รับกันกับด้านนอกเช่นเดียวกัน คิดว่า มีเวลาสั้นๆนะคะแล้วก็คิดถึงสถานที่ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะก็คิดถึงเราละกัน